สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวอ่ะก็จะมาทำการจัดงานแต่งงาน ทุกคนเคยเห็นงานแต่งงานใน Brookhaven ไหมจะบอกว่านี่แหละเราจะได้เห็นแล้วในคลิปนี้ เพราะว่าใน Brookhaven เนี่ยมันได้มีการอัปเดตคฤหาสน์หลังใหม่เข้ามาใช่ไหมที่เป็นคฤหาสน์สวนน้ำและคราวนี้มันก็มีสถานที่จัดงานด้วย เดี๋ยวเราแบบว่าลองไปจัดงานแต่งงานในคฤหาสน์หลังนั้นก็แล้วกันนะโดยการที่เราอ่ะจะไปที่คฤหาสน์สวนน้ำของเรากัน สร้างตรงคฤหาสน์หลังที่สามสิบสามเลยแล้วกันเนาะทุกคนแล้วคราวนี้เราก็ทำการเอาคฤหาสน์สวนน้ำออกมาหลังจากที่เราเนี่ยทำการสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยขอทำการเปลี่ยนบ้านเป็นสีขาวกันแล้วกันนะเอาแหละเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเขียนป้ายตรงนี้ว่างานแต่งแล้วกันแต่ไม่แน่ใจว่าใน Brookhaven เนี่ยจะแบนคำว่างานแต่งหรือเปล่านะทุกคนนะเดี๋ยวดูกันนะปรากฏว่า Brookhaven เนี่ยแบนคำว่างานแต่งแล้วถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษล่ะจะแบนไหม wedding คำว่า wedding ที่แปลว่าแต่งงานเนี่ยไม่แบนนะทุกคนนะทำการแบบว่าอ่ะใส่หัวใจเข้าไปแบบนี้นะนี่เพื่อทำให้แบบว่ามันดูดีขึ้นแล้วคราวนี้เราก็เอา prop ออกมานะทุกคนนะแน่นอนงานแต่งเนี่ยมันก็ต้องแบบเอ่อมีป้ายบอกเนาะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืองานแต่งพี่นิวก็เอาป้ายวางแบบนี้เอาป้ายวางแบบนี้แล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็ทำการใส่เป็นอิโมจิหัวใจเข้าไปนะแบบนี้ตอนแรกว่าจะใส่เป็นอิโมจิเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่ว่ามันใส่ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะบอกว่าแค่ป้ายทางเข้างานเราเนี่ยก็บ่งบอกแล้วว่าเนี่ยแหละคืองานแต่งแล้วต่อไปเราก็จะมาทำการแบบว่าใส่แบบเป็นม่านไฟเข้าไปนะทุกคนนะซึ่งม่านไฟเนี่ยพี่นิวขอใส่เป็นแบบม่านไฟกลมๆแบบนี้นะทุกคนแล้วคราวนี้ขอเป็นแบบม่านไฟสีขาวก็แล้วกันนะสวยงามแต่คราวนี้มันก็แอบบังคำว่า wedding แต่ก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ใส่เข้าไปแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นเวลาค่ำแล้วเอ่อคือยังไงเนี่ยมีคนมาตรงหน้างานแต่งเราเต็มเลยแล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็ทำป้ายขึ้นไปเขียนว่างานมงคลนั่นเองนะตอนแรกว่าจะเขียนว่างานแต่งแต่คราวนี้ใน Brookhaven เนี่ยแบนคำว่าแต่งนะทุกคนและนี่ก็คือทางเข้าประตูหน้างานแต่งเรานั่นเองเอาแหละเดี๋ยวเราจะเข้าไปแต่งด้านในกันนะก็รู้สึกว่าก็มีอ่ามีคนไทยสิ่งที่สำคัญที่เราต้องมาแต่งเลยคือตรงนี้นี่ตรงนี้เลยแล้วเราก็ไปเปิดไฟก่อนเอาเป็นไฟสีขาวก็แล้วกันนะทุกคนนะนี่พอเปิดไฟปุ๊บทุกอย่างมันจะดูสว่างแล้วคราวนี้เราจะมาทำซุ้มงานแต่งตรงนี้ก็จะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมานั่งกันตรงนี้นะซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเราแบบว่าอ่าจะทำแบบเป็นซุ้มฉากแล้วคราวนี้พี่นิวก็วางซุ้มฉากแบบนี้นะแต่คราวนี้ก็ขอเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันนะเพราะว่ามันคือธีมงานแต่งนะทุกคนแล้วคราวนี้เราก็ทำการแบบอ่าแปะป้ายตรงนี้เข้าไปนะตรงนี้นะแล้วก็ใส่เป็นอิโมจิหัวใจเข้าไปแบบนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นเองนะแต่คราวนี้ที่นั่งเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนกันเพราะว่างานแต่งเนี่ยเป็นเป็นธีมสีขาวนะมันถึงจะเป็นงานมงคลนะอ่ะตอนนี้เราก็ทำเก้าอี้ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าโต๊ะวางของโต๊ะวางของก็ต้องเป็นสีขาวนั่นเองบอกแล้วว่าทุกอย่างต้องดูเป็นสีขาวและบนโต๊ะเราก็วางเป็นดอกกุหลาบครับแล้วก็คือตอนนี้มันมีพ็อปเป็นดอกกุหลาบใช่ไหมทุกคนมาทำการแบบประดับซุ้มแบบนี้นะนี่เพื่อทำให้ซุ้มเราเนี่ยมันดูแบบเออมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะนี่คือแบบว่าดีมากเลยที่มันมีแบบเออพ็อปดอกกุหลาบเข้ามานะเราก็พ็อปดอกกุหลาบของเราเนี่ยมาทำการประดับซุ้มแบบนี้แต่รู้สึกว่าตอนนี้ขีดจำกัดของตกแต่งบ้านแล้วของพี่นิวนะแต่ว่าตอนนี้เราก็ทำซุ้มเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วแต่มันก็เหลือหลายอย่างเลยที่พี่นิวต้องทำแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ให้แบบว่าเจ้าบ่าวอันนี้คือเจ้าบ่าวนะทุกคนนะนี่ให้เจ้าบ่าวเรามาทำการช่วยวางม่านไฟนะเพื่อที่ว่างานแต่งของเราเนี่ยมันจะได้ดูแบบสวยมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มมีแขกมางานแต่งเราแล้วนะโอ้โหยังแบบว่ายังจัดซุ้มไม่เสร็จเลยแขกมางานแต่งเราแล้วคือตอนนี้พี่นิวก็ทำการแบบว่าให้แบบผู้ช่วยมาวางซุ้มใช่ไหมและแน่นอนงานแต่งเราเนี่ยก็ต้องมีดนตรีนะซึ่งดนตรีเนี่ยเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเปียโนนั่นเองนี่ก็จะเป็นเปียโนสำหรับแบบว่าบรรเลงเพลงในงานแต่งแล้วตรงบริเวณนี้เนี่ยเดี๋ยวเราให้เจ้าบ่าวเรามาทำการวางซุ้มน้ำนะทุกคนนะจะบอกว่ามันก็จะมีแบบเป็นซุ้มน้ำคอยบริการแขกอะไรแบบนี้เออตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มน้ำนะทุกคนนะเราก็เจ้าบ่าวเราเนี่ยมาทำการวางซุ้มน้ำไปก่อนละกันส่วนเจ้าสาวนั้นใครจะเป็นก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าใครจะได้มาเป็นเจ้าสาวของเราแล้วคราวนี้ก็ทำการแบบว่าวางเครื่องดื่มนะเข้าไปอย่างนี้แล้วตอนนี้เจ้าบ่าวเราก็พ็อปไม่พอนะก็เลยบอกแขกเหลือในงานว่าช่วยวางน้ำตรงนี้หน่อยงับ <laughs> คือตอนนี้มันไม่พอนะนะอ่าแล้วตอนนี้แขกก็ช่วยวางน้ำแล้วขอบคุณนะคะที่ช่วยวางน้ำนะคะขอบคุณนะคะที่ช่วยวางน้ำขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นซุ้มน้ำเรานะส่วนตรงซุ้มเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นก็เสร็จแล้วนะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ให้เจ้าบ่าวเราเนี่ยมาทำการยืนต้อนรับแขกที่หน้างานแต่งแล้วกันนะแต่ตอนเนี้ยก็ยังแบบเออหาเจ้าสาวอยู่กำลังหาเจ้าสาวอยู่แต่ว่าใครจะมาเป็นเจ้าสาวละนี่เออเดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่คือเราเราจ้างรถแห่มาเหรอหรือยังไง <laughs> คือน้องแฟนคลับนี่คือเอารถแห่เข้ามาจอดในงานแต่งแบบนี้เลยเหรอจะบอกว่ามันก็ดีนะที่เอ่อในงานแต่งเรามีรถแห่แล้วคราวนี้คุณคนนี้เขาก็เอารถแห่มาตั้งในงานแต่งเราอ๋อจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันสามารถถอดหัวถอดหางได้ด้วยเออจะบอกว่ามันก็เจ๋งดีนะโอเคก็ก็ดีดีเหมือนกันที่งานแต่งเรามีรถแห่แล้วคุณคนนี้เนี่ยก็คือเจ้าของรถแห่นั่นเองและตอนนี้เราก็ได้เจ้าสาวแล้วเจ้าสาวได้เดินทางมาถึงงานแต่งแล้วนี่เจ้าสาวเดินมาเลยแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเวลาประมาณจะหกโมงเย็นแล้วทุกคนงานแต่งเรากำลังจะเริ่มแล้วและนี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอุ้ยเจ้าสาวสวยมากเจ้าบ่าวก็หล่อมากอ่ะตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มายืนต้อนรับแขกที่หน้างานนะแต่ว่าตอนเนี้ยรถแห่เราหายไปไหนแล้วรู้สึกว่าตรงซุ้มนะเรานี่ก็คือก็มีคนมาคอยบริการด้วยนะ เอาน้ำช็อกค่ะเอาน้ำช็อกโกแลตค่ะนี่เราสามารถแบบว่าสั่งน้ำกับพนักงานได้ตรงนี้นี่แล้วพนักงานก็รู้เรื่องด้วยนะนี่หยิบน้ำช็อกโกแลตให้เราอ่ะนี่ไงพนักงานยื่นให้เราแล้วขอบคุณนะคะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นงานแต่งที่ครบวงจรมากเด็กเซเว่นก็มานะนี่เด็กเด็กเซเว่นกางเกงลายช้างก็มางานแต่งเรานะหลังจากที่ดูเนี่ยแขกเหรื่อในงานเราก็ก็เริ่มทยอยมากันแล้วไม่รู้ว่าทยอยมาหรือว่าทยอยไป <laughs> เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยไปปักป้ายโปรโมทงานแต่งเราตรงใจกลางเมือง Brookhaven แล้วกันเนาะซึ่งเราเนี่ยจะมาทำการโปรโมทโดยการตั้งป้ายแบบนี้นะทุกคนนะแล้วก็ทำการตั้งป้ายแล้วก็เขียนว่า wedding นะจะตั้งป้ายแบบเป็นตามทางแบบนี้เพื่อให้คนได้รู้ว่างานแต่งเราเนี่ยมันจัดอยู่ตรงไหนนะนี่เราก็ทำแบบว่าป้ายตามทางแบบนี้เลยเป็นการโปรโมทงานแต่งนั่นเองนี่ทำป้ายแบบเป็นตามทางแบบนี้จะบอกว่างานแต่งเรานั้นน่ะจะจัดอยู่บนคฤหาสน์ตรงเนินเขาตรงนู้นถ้าเกิดคนเดินมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะรู้ว่างานแต่งอยู่ตรงไหนเพราะว่าป้ายมันก็ได้ตั้งบอกทางไว้แล้วทุกคนอ่ะแล้วก็ทำการแบบว่าตั้งป้ายบอกเป็นระยะทางแบบนี้นะนี่แล้วก็ป้ายก็จะมาสิ้นสุดตรงแบบว่าคฤหาสน์งานแต่งของเราตรงนี้ทำการปักป้ายตรงนี้อีกที่หนึ่งแล้วก็ใส่คำว่า wedding เข้าไปแล้วก็มีหัวใจโอ้โห บอกเลยว่าใช่เลยนี่ตอนนี้พี่นิวก็ทำการโปรโมทงานแต่งแล้วนะมามาดูกันว่าจะมีคนมางานแต่งเราเพิ่มไหมแต่ก็รู้สึกว่ามีรถมาจอดหลายคันวู้ตรงนี้เหมือนกับว่าเขามาแบบปาร์ตี้กันมาแบบว่าพูดคุยกันแล้วคราวนี้ก็มีน้องแฟนคลับเนี่ยมาช่วยวางพ็อปหัวใจตรงนี้ด้วยอุ้ยจะบอกว่าเออวางพ็อปหัวใจตรงนี้ก็สวยดีนะบอกเลยว่าสวยสวยงามเวลาเจ้าสาวเดินมาก็แต่งแต่แดแล้วตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราก็พร้อมแล้วที่จะเข้าพิธีมงคลสมรสนะและเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็พร้อมที่จะเข้าพิธีแล้วอ่ะแขกเหรื่อในงานก็มานั่งตรงนี้กันจะบอกว่าแขกเรานี้มีทุกเพศทุกวัยมีทุกอาชีพก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยก็กำลังแบบว่านั่งรอที่จะรดน้ำสังนะอะไรเดี๋ยวพี่นิวขอขึ้นไปพูดบนเวทีก็แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีไมค์นะทุกคนนะอ่ะนี่ไงเราต้องมีไมค์เอาเฮ้ยเดี๋ยวใครป่วนเนี่ยเฮ้ยใครมาป่วนอีกเนี่ยโอ้โหเขาจะแต่งงานกันอยู่แล้วเออน่ะอย่ามาป่วนได้บอโอเคแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกว่าต่อคิวรดน้ำสังงับอ่ามาต่อคิวรดน้ำสังกันดีกว่านะแล้วสิ่งที่เราจะใช้รดน้ำสังนั้นคือกระบอกน้ำมันเองมาต่อคิวมาต่อคิวต่อคิวรดน้ำสังงับอ่ะพี่นิวก็ยื่นกระบอกน้ำให้นะอ่าคนนี้ก็กระบอกน้ำไปเอากระบอกน้ำไปรดน้ำสังเจ้าบ่าวเจ้าสาว <laughs> เฮ้ยมันเหมือนงานแต่งจริงนะใครมาแบบว่าจะรดน้ำสังนะพี่นิวก็ยื่นกระบอกน้ำให้แบบนี้อ้าวใครใครคิวต่อไปมาอ่ะยื่นกระบอกน้ำสังให้อ่าทุกคนก็ต่อคิวกันแบบเออน่ารักมากเลยทุกคนดูดิเออทุกคนคือแบบต่อคิวกันแบบน่ารักพี่นิวก็ยื่นกระบอกน้ำสังให้นะเอาไปเนี่ยเอากระบอกรดน้ำสังไปนะคะจะเห็นว่าทุกคนก็ถือกระบอกรดน้ำสังกัน คือแบบว่าดูน่ารักมากอ่ะโอ้โหในขณะที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเหล่านั้นก็แบบว่ามีคนมาอวยพรเยอะเลยเออเรามีตากล้องด้วยนะอุ้ยเดี๋ยวนะคนนี้เป็นเด็กเสิร์ฟนี่โอ้โหทำหลายอย่างเหลือเกินใครที่รถเสร็จแล้วก็จะกลับลงไปนั่งที่เดิมแบบนี้อ่ะพี่นิวก็ลงไปนั่งดีกว่าแล้วเราก็ชื่นชมภาพบรรยากาศอยู่ด้านล่างมันคืองานแต่งชัดๆอ่ะแล้วนี่คือคนสุดท้ายที่จะรดน้ำสังของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะอันนี้คือคนสุดท้ายนะเอาแหละทุกคนที่นั่งอยู่ด้านล่างจะบอกกับทุกคนว่าได้เวลาปาร์ตี้ ไปเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟเป็นแบบว่าอ่าเป็นไฟสีม่วงไปเลยทุกคนมาเจ้าบ่าวเจ้าสาวลุกขึ้นมาแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวเออในขณะที่คนด้านล่างนั้นเขาไม่ขึ้นมาเต้นกันเหรอเราก็เลยบอกว่าขึ้นมาเต้นได้นะ <laughs> ขึ้นมาเต้นเลยค่ะขึ้นมาเต้นเลยเอารู้สึกว่าแขกเหรื่อในงานเราก็จะขี้เขินนิดนึงนะจะบอกว่าพี่นิวชอบท่านี้มากเลยขึ้นมาเต้นได้นะโอ้โหเป็นท่าแบบสุดเหวี่ยงมากจะบอกว่าทุกคนในงานนี่คือแบบมันมากๆเลยนะและนี่ก็คืองานแต่งของเราใน Brookhaven วู้ฮู้นี่ว่าคนที่มาร่วมงานแต่งเราเนี่ยน่าจะม่วนจอยนะเราเอวหวานนะจะบอกให้เราเอวหวานนะดูดีดูเอวเราดีโอ้โหคนนี้ก็แบบเต้นท่ากังนำสไตล์เลยนะ <laughs> ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาร่วมงานแต่งนะคะขอบคุณมากๆเลยก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าใน Brookhaven จะมีงานแต่งเอาล่ะทุกคนก็จะบอกว่าในคลิปนี้พี่นิวเนี่ยได้มาทำแบบว่าอ่าคลิปงานแต่งนะใน Brookhaven นะก็นอกจากงานแต่งแล้วเนี่ยยังสามารถจัดงานอื่นๆได้อีกนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันถ้าเกิดอยากให้มาจัดงานอะไรอีกในบ้านหลังนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับแขกเหรื่อที่มาเต้นในงานแต่งของเราบ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บจุ๊บดูสเต็ปแต่ละคนดิธรรมดาที่ไหนอะนายคนนี้คือแบบว่าฉีกขาแล้วฉีกขาแล้วโอ้โหคือแบบแต่ละคนนี่คือเต้นม่วนมากโอ้แต่ละคนนี่คือม่วนจริง